COSDENT by เอส แอล ซี มีความยินดีที่จะบอกกับทุกท่าน ว่าเราขอขอบคุณสำหรับ หนึ่งแสนไลค์ และเพื่อแทนคำขอบคุณเรามีกิจกรรม ยิ้มรับแสน เพียงแค่คุณโพสต์รูปที่อารมณ์ดี ยิ้มสวย พร้อมกับแคปชั่นโดนๆมาสามคำ แต่ต้องมีคำว่าแสนด้วยนะ อาทิเช่น ลุ้นเกินแสน หารับแสน ใครที่มียอดไลค์และแชร์มากที่สุด เรามีรางวัลที่จะทำให้คุณยิ้มกว้างได้อย่างมั่นใจ ที่หนึ่งรับไปเลย ฟอกสีฟันที่จะเปลี่ยนให้ฟันคุณขาวขึ้น มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ที่สองและที่สามรับไปเลย Easy Clean ทำความสะอาดฟันครบเซต มูลค่า ห้าพัน บาท ร่วมสนุกและติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ทาง Facebook Fanpage COSDENT by เอส แอล ซี